Skibidi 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 Toilet Skibidi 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 Toilet Skibidi
เฮ้ย
โอเคครับผมท่านผู้ชมกลับมาเข้าเรื่องกันดีกว่าวันนี้เราเกม Roblox กันอีกแล้วนะครับผมกับ map Toilet Tower Defense นะ วันนี้เราจะมาทำ challenge ตัวละคร 3 ตัวนะครับผม ซึ่งตอนนี้มันอยู่ไม่ครบนี่หว่าเดี๋ยวผมไปหาสักครู่นะผมแป๊บนึง โอเคครับผมท่านผู้ชมเราได้มาครบตี้นะครับผมวันนี้เรามาทำ challenge 3ตัวนี้นะผม อย่างที่ผมใส่ในทีมเลยนะผม Shield Cameraman แล้วก็ มี Cameraman แล้วก็ Shield Laser นะผมเฮ้ยมี Shield Laser อะไร Green Laser นะผม เอามาใช้3ตัวนี้พิชิตด่าน Nightmare กันนะครับผมมาดูกันว่าเขาจะผ่านหรือเปล่า เขาผ่านด่านนี้ได้เขาก็น่าจะผ่านได้ทุกระดับแล้วนะผม3ตัวนี้นะ เดี๋ยวเอาไปลองกันนะผม3สหายตัวเติมนะผม3ตัวนี้ที่สุด OP นะ เราจะเลือกด่านก่อนนะเอาด่านอะไรดีวะ เราเอาด่านพาราไอพามาลาไซกันนะผมไปเจอกันในด่านนะผมเก็บไปเลยครับผม โอเคครับผมเราเข้ามาแล้วนะเลือดทำไมเลือดฐานเราไม่เต็มก็ไม่รู้นะเราเล่นในดับ Nightmare เลยนะผม ปาล์มเราดูกันว่าเราจะผ่านได้หรือเปล่าครับผม3ตัวนี้นะผมเอาตัวผลิตตังมา2ตัวนะผมไม่รู้ว่าเอามาทำไม2ตัวนะ ตัวแรกที่เราจะวางก็คือ Green Laser นะผมเพราะราคาถูกสุดนะ จะวางไว้ตรงไหนดีตรงนี้แล้วกันนะผม จะได้โดน ต้นเกมก็ไม่น่ามีอะไรมากผม Green Laser น่าจะเคลียร์ไหวชิวๆนะผมกับ skill ของเขานะ wave แรกก็ยังไม่ค่อยมีอะไรผมเรามาเจอกัน wave ที่หลังๆหน่อยนิดนึงนะ โอเคผมเรามาเจอกันใน wave ที่5นะตอนนี้เราเจอบอส Toilet แล้วนะผมมีเลือด 16,000นะ แต่เราวาง Green Laser 2ตัวน่าจะไหวอยู่นะผม โอเคเรียบร้อยผ่านไปแบบฉิวเฉียดไม่ฉิวเฉียดอะสบายเลยนะผมต่อไปเราจะวางตัวโล่นะผม Shield Cameraman นะวางไว้ตรงข้างหน้าเลยผมให้รับ damage ให้หมดนะ จะไปที่เวล2ก่อนนะครับผม ศัตรูก็มีแต่ตัวจิ๋วๆนะตอนนี้มีแต่ตัวเล็กผมไม่ใช่ตัวใหญ่มาก มี Mutant Toilet ออกมา1ตัวผมอยู่ตรงนู้นนะ เราน่าจะไหวอยู่ เดี๋ยวอัพตัวผลิตตังค์ด้วยรอ300 บาทนะผม อัพนักวิจัยไปนะผม เชียร์ไหวเปล่าไหวแหละว่าผมมันโดน slow ขนาดนี้ skip ไป wave ที่7เลยนะผมแล้วอัพตัวผลิตเงินต่อนะวิจัยคาเมล่าเรา ศัตรูยังมีตัวเล็กๆนะผม wave เรายังไม่ไกลมากนะครับ ศัตรูเลยไม่ค่อยโหดเท่าไหร่ Green Laser ยังเคลียร์ชิวๆกับคุณโลไปนะผม combo ทีมนะผม slow แล้วก็กัน damage แล้วมี Cameraman มาวางอีกตัวก็เป็น โห slow damage แล้วก็ป้องกันนะผมครบเลยสมบูรณ์เลยตี้นี้3ตัวเติมนะผม ตัวละ299 Robux ถือว่าแพงใช้ได้ มีตัว minigun มาครับผมตัว stun นะตัว stun นี่ชอบครับผมต้นเกมมันยิงมาโดนสะท้อนตายครับผมดู และนี่ก็คือพลังของ Shield Cameraman นะผมสะท้อน damage โคตรแรงครับผมสะท้อน damage เขาแรงมากตัวนี้ ตัวแบกเช่นกันนะผม Green Laser ก็ตัวแบกตัวก็แบกทุกตัวผมต้อง combo ทีมนะถึงจะผ่านไปได้ เข้าสู่ wave ที่8นะผมมีแต่ตัวเล็กๆนะมีตัวใส่แว่นเฉยๆนะผมยังไม่มีอะไรมาก อัพตัวผลิตตังไปด้วยนะผมอัพแซนต้าไป1ตัวไม่รู้ว่าผมมาวางทำไมนะตัวนี้แซนต้า ก็ค่อยเคลียร์ไปครับผมเราไม่น่าถ้าเรากด auto เราน่าจะไม่ไหวนะเนี่ย ก็ค่อยผ่านไปทีละ wave นะผม กับตี้นี้นะ ทำไมเราต้องทำ challenge ลำบากด้วยวะก็ไม่เข้าใจนะครับผม โอเคครับผมท่านผู้ชม wave ที่30ละเรามาไกลแล้วนะตอนนี้ผมข้ามมาไกลมาก ผมวาง Shield Camera ไปแล้ว3ตัวนะแล้วก็ Green Laser อีก3ตัวเทียบ max 1ตัวนะแล้วก็มี Cameraman ที่ผม อัพ max ไปแล้วทั้งหมด3ตัวนะ ส่วน Shield Cameraman อัพไปแค่2ตัวผมที่ max ตอนนี้ damage เรายังคงที่อยู่นะผม wave ที่30ยังผ่านมาได้อยู่นะ ตัวนี้มันยกถือแล้วเขย่าเพื่อนนะไม่รู้มันเขย่าทำไมนะผม Cameraman มากระจุกเราไม่มีตัวตีหมู่นะแต่ก็ยังเคลียร์ไหวอยู่นะผม นี่ก็ค่อยเคลียร์ไปทีละ wave ครับผมถ้ากด auto เนี่ยเราน่าจะไม่ไหวนะ ต่อไป wave ที่31เลยนะผมเคลียร์หมดแล้วอัพไป 5,000 max หมดแล้วครับผมมี Cameraman เรา4ตัวนี้นะเหลือแค่ Shield กับ Green Laser นะผมที่ต้องอัพให้ max นะครับผม ตัวตูก็มีตัว rocket มานะ wave ที่31เป็นตัว rocket กับตัวตำรวจพวกนี้ไม่ค่อยตึงเท่าไหร่ แล้วก็มีบอส toilet 3เท่าไหร่มันมองไม่เห็นครับ บอส toilet 3.0นะเอ้ย 2.0นี่เห็นเป็น3ได้ไงมั้ยเนี่ย แล้วก็ตัวอะไรไม่รู้ข้างหลังลืมชื่อมันอีกแล้วเหมือนเดิมนะครับผม แต่มันเดินเร็วก็ไม่เท่าไหร่นะผมเพราะเราโดนเรา slow 4ตัวเอ้ย3ตัวดิ Green Laser ระวังได้แค่4ตัวนะผม ผมต้องรอเราผลิตตังครบก่อนค่อยขายตัวผลิตตังทิ้งนะแล้วค่อยวาง อัพ Green Laser max อีกตัวแล้วผมตอนนี้ มีUFO มาแล้วผมตัวปวดเลยตอนนี้หายตัวแล้วเป็นอมตะมันโกงมากครับผม Cameraman เรา damage 40,000นะแล้วจะมี20 cooldown 2วิ damage เยอะมากครับผมแต่ cooldown นานหน่อยแล้วจะมีกล้องกลางนะครับผมตัวนี้ แต่เป็นตัว damage ได้นะผมไม่ตีบอส ตัวเลือดเป็นแสนไม่ใช่ปัญหาสำหรับเรานะผมมีแต่ตัวเลือดล้านเท่านั้นที่จะผ่านไปได้ wave ที่33ครับผมอัพ Green Laser max ทุกตัวครับผมตอนนี้3ตัวนี้ max ละเหลืออีกตัวหนึ่งนะผมต้องรอก่อน Shield Cameraman เหลืออีกตัวหนึ่งนะผมต้องอัพ เดี๋ยวไล่อัพก่อนนะครับผมให้มัน max จะวางให้ครบ3ตัวในการผ่านนะ จะช่วยกันผ่านนะผม3สหายคนนี้ ว้าวศัตรูออกมาเยอะรอบนี้มีตัวเลือดเยอะๆทั้งนั้นเลย มาดูกันว่าเราจะรอดหรือเปล่านะผม wave นี้ แต่มันก็หายไปเร็วเหมือนกันนะถึงจะเลือดเยอะ เลือดไหลเป็นน้ำเลยครับผม โอ้โห ดูครับผมเลือดไหลเป็นน้ำเลยตัวรถถังเนี่ย ผ่านแบบง่ายดายนะผม wave 34ศัตรูก็โอ้ปล่อย UFO มาเยอะนะ wave ที่34เนี่ย แต่ตัว Big Size ไม่ค่อยอะไรนะผมตัว Big Size ยิงมาโดนสะท้อนตายทันทีนะผม ไม่ damage เราโอ้โห damage มาจากมี Cameraman เยอะมากผมเลือดไหลเป็นน้ำเลย บวกกับ slow ด้วยศัตรูไม่ได้เล่นนะผมดักตีหน้าบ่อจังหวะนี้ โอเคครับผม wave ที่39แล้วเรามาถึง wave นี้แล้วผมมาไกลอยู่เนี่ย มีสิทธิ์ว่าเราจะชนะอยู่ครับผมใกล้ถึง wave ที่50แล้ว อีกประมาณ11 wave นะครับผมเคลียร์แบบ ชิวๆไปครับผมเนี่ยเลือดไหลมาน้ำเลย มันรอดจากตรงนี้มายากครับผม ตอนนี้ผมวางครบทุกตัวแล้วนะ ผมวางตัวมีคาเมล่าไว้5ตัวครับผมแล้วก็ตัวชิล4ตัว แล้วก็ Green Camera เบอร์ไอ้ Green Laser 4ตัวครับผมครบแล้ว ศัตรูไม่ได้ทำอะไรแล้วผม ตอนนี้เราเหลือตัวผลิตตังอยู่ประมาณ2ตัวนะผมต้องรอขายทิ้งนะขายตัวนี้ทิ้งเลยกันผมนักวิจัยระหว่างมีพลังแทนนะผม ตัว damage เรามีพลัง เสียงกูพันหมดแล้วเนี่ย4 5 6 6ตัวแล้วผมตอนนี้ มีพลัง6ตัวตัวหนึ่งผมก็จะวางมีคาเมล่านะตัว damage ให้มันครบ7ตัวเลยนะผม wave ที่10มีตัวบอสออกมานะเป็นบอส Toilet 4.0 นะผม แต่ก็ทำอะไรเราไม่ได้นะเลือดไหลเป็นน้ำเลยนะผมยืนนิ่งแล้วก็โดนยิง แล้วก็มีตัว Flying Toilet มาด้วยตัวพ่นไฟนะผม ที่ตอนนี้ไม่มีบทแล้วนะในแอนิเมชันหายไปแล้วโอเค skip นะครับผม wave ที่41แล้วเรามาไกลมากนะผม ผมว่าเราผ่านได้ผมตีนี้3ตัวนี้ผ่านได้แน่ Nightmare ขายตัวนี้ทิ้งครับผม ตอนนี้ตัวผลิตตังค์ไม่เหลือแล้วจะวางมีคาร่านะ อะไรมีคาร่าวะ จะวางมี Cameraman กันนะผมจะวางไว้ตรงแถวนี้นะ ทำไมมันวางไม่ได้วะเนี่ย ทำไมมันแดงวะต้องเว้นขนาดนี้เชียว อัพ max เลยนะผม400 800 5,000หลังๆนี้อัพถูกกับต้นเกมอัพแพง ตังเรามี 14,000 ไม่รู้เอาทำอะไรแล้วตอนนี้ เคลียร์ศัตรูไปครับผม ไปที่11มีตัว ไอตัวอะไรวะน่ะตัวที่มันมีหางเหมือนแมงป่องครับผม Toilet อะ เคลียร์ไปให้หมดนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูบอสใหม่ด้วยที่เขาอัปเดตมานะ Smooth Toilet ว่าเขาเลือดเท่าไหร่นะตีตายหมดครับผมโดน slow ด้วยพลังน้ำแสงสีเขียว โหยตัวนี้เลือดไหลเป็นน้ำเลยเมื่อกี้เรียบร้อยไหมเรียบร้อยครับผม wave ที่42ครับผม โอเคครับผมเราใกล้ถึง wave ที่50แล้วผมว่าเราน่าจะผ่านได้ ตอนนี้มันปล่อย Toxic Mutant Toilet ออกมานะตัวมีเลือดกับมีพิษตรงแขนนะผมเนี่ยถ้าโจมตีมัน ปล่อยพิษ ทำไมไม่ปล่อยวะนี่ปล่อยแล้วผมปล่อยพิษ เดี๋ยวก็หายไปครับผมโดนเราตีแต่มันมาเข้ามาลึกมากนะรอบนี้มี Ultra Toilet ด้วยครับผม เป็นบอส Toilet นะ G-Man แล้วก็มี Scientist Toilet บอสตัวเก่าครับผม ที่เลือด2,400,000นะแต่ก็ทำอะไรเราไม่ได้ครับผม ตัวระเบิดก็ทำอะไรไม่ได้ฉันเรากัน stun ทุกตัวนะผมอัพเต็มแล้ว wave ที่49ครับผมตอนนี้ ศัตรูออกมาเยอะอยู่นะผมแต่ wave นี้ไม่ค่อยมีตัวอะไรเท่าไหร่นะ มีบอส Toilet 2.0 ที่ธรรมดาแล้วผมอ๋อมีตัวเลือดเยอะ1ตัวครับผม เป็น Titan Speakerman ร่างโดนควบคุมนะ ตัวข้างหลังคือตัวอะไรวะน่ะมองไม่เห็นนะครับผม แล้วก็มีตัวที่มันมีเลื่อยใน รถของมันนะครับผม Skibidi Toilet เลื่อยแล้วกัน เพราะข้างในมันเป็นโรงงานเลื่อยครับผมโดนจับไปคือโดนหั่นนะ แต่เรายังเคลียร์ชิวเหมือนเดิมครับผมบินเร็วแค่ไหนก็โดน slow นะ นี่ตัว Big Size ก็มาวะยิงเข้ามาครับผมโดนสะท้อนหมดอะ stun ใครไม่ได้ครับผมเรากัน stun ทุกตัวนะ เลือด1,600,000ทำอะไรไม่ได้นะผมเลือด1,800,000นะทีนี้ก็ยังไหลเป็นน้ำอยู่ดีตัวนี้เลือด2,050,000นะ โหเลือดไหลเป็นน้ำเลยครับผม ดูตัวนี้ดิเดลคอร์ทอเซอร์ทอยเลต เป็น Skibidi ที่โผล่มาไม่นานนะผมใน episode ที่เท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้แล้ว โผล่มาไม่นานนะผมตัวนี้ยังเป็นถือว่าเป็นตัวใหม่อยู่นะผม เคลียร์ไป skip wave เลยนะผม wave ที่50แล้วเราเคลียร์ชิวไปนะผม wave สุดท้ายแล้วมาดูกันว่าเราจะรอดเปล่าตัดสินกันที่ wave นี้ครับผม เพราะเราวางอะไรเพิ่มไม่ได้นะเราวางครบ15ตัวแล้วผมศัตรูมาเหลือ6ตัวนะ toilet เป็น7แล้วผมตอนนี้เพิ่มมาเรื่อยๆเลย ที่เรามีแค่15คนนะผมดูกันเคลียร์ได้หมดหรือเปล่า มันจับเพื่อนปลาเล่นแล้วผมไอตัวนี้จับเพื่อนเป็นกำบังเหรอไม่ดีเลยนะโอ้โหมันจับ UFO มาด้วยครับผม UFO หายตัวได้หรือเปล่าตอนมันโดนจับเนี่ยเราก็ไม่ทราบนะ ก็มีตัวเลื่อย2แขนได้4แขนมาผมนี่ไงผมบอสตัวใหม่มาแล้ว เป็น Giant Smooth Toilet นะผม ใครอยากเต้น smooth บ้างใครเต้นได้ก็เฟี้ยวๆครับผมท่านี้ ดูกันมันจะรอดหรือเปล่านะ เคลียร์ไปให้หมดนะผมตัวพ่นไฟก็ไม่รอดนะไอตัวนี้เลือด1,800,000บอสตัวใหม่เลือด2 ล้านไอ2,500,000นะ ไม่เยอะเท่าไหร่นะผม แต่มันเดินเร็วอยู่เพราะมันยังไม่โดน slow นะนี่เดินมานำหน้าคือโดน slow นะครับผม เรียบร้อยโดน slow ครับ4ตัวมาดูกันว่าจะไหวหรือเปล่าครับผม Giant Smooth Toilet รวมพลัง3ตัวเติม ไหวไหม น่าจะผ่านแล้วผมชิลแล้วแหละจังหวะนี้ เรียบร้อยครับผมผ่านไปนะผม สรุป3ตัวเติมนี้ก็ผ่านได้ผมแบบไม่ skip นะโอเคครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าผมสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับผมไปละ